ความเยือกเย็นหนาวไอ้พี่น้อง หลับ สบาย เร ไร ร้องฟัง ดัง
ร้องดังฟังว่า
เร ไร ร้องฟัง
ร้องดังอ๋ออันนี้ก็สงสัยผิดแล้วล่ะมันเป็นร้องดังฟังว่า เรไร ร้องดังฟังว่า เสียงเจ้าที่เฝ้าคอยหา ลมเอ่ยช่วยพาเอ่ยหายไปลมเอ่ยช่วยพากระซิบข้าง
ลมช่วยพัดมากระซิบ
โอ้มีไรเนื้อโอเคได้กระซิบข้างกาย
กระซิบกระซิบ
เรไรมา ร้องดังฟังว่านะ
เร ไร ร้องดังฟังว่า เสียงเจ้าที่
คอยหาเสียงเจ้าที่เฝ้าคอยหา
เสียงเจ้าที่เฝ้าคอยหาลมช่วยพัดมากระซิบข้างกาย
ดีมากเอาแบบนี้นะ ข้าข้าเมื่อกี้ร้องข้างไงเพราะ
ลมช่วยพัดมากระซิบข้างกาย ข้ายังคอยอยู่ไม่นาน มิเลือนห่างจากเลือนคลายคิดถึงมิวายที่เราจากมา
ลม
เรเร
เรไรอีกรอบ
ใช่ค่ะ
ดนตรีก่อน
ใช่ค่ะดนตรีก่อน
เร
ไร ร้องดังฟังว่า เสียงเจ้าที่เฝ้าคอยหา
เหมือนจะต่ำไปเลยแอบต่ำ
ใช่ค่ะเน้นว่าครูหนุ่มต้องเอาสูง
เดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญ แสงเย็นเห็นอาราม
ได้ไหม
ได้ค่ะ
เดือนเพ็ญ แสงเย็นเห็นอารามดี
เดือนเพ็ญ แสงเย็นเห็นอาราม สูงไปไหมคะ
ดีดีกว่านะ3 4
เดือนเพ็ญ แสงเย็นเห็นอาราม หน้าผาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อย
เย็นชื่นน้อยยาม
เย็นเย็นชื่นเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัด มาเมื่อลมพัดมา
เมื่อลมพัดมา
เมื่อลมพัด
พัดสองโน้ตเท่านั้น
พัด
พัดมา
พั
ดาดา พัดมา
พัดมา พัดมา
เดือนเพ็ญ เดือนเพ็ญตอนนี้เดื
อนเพ็ญ แสงเย็นเห็นอาราม หน้าผาแจ่มนวลดูงาม เย็นชื่นโนยามเมื่อลมพัดมา
เอาแบบนี้
เย็น
เย็นเอามา
เย็นชื่น
เดือนเพ็ญแสงเย็นเห็นอาราม
แสง
แสงจันนวลชวนใจข้า
นวลชวน แสงจันนวลชวนใจข้า
แล้วต้องลิงก์นวลกับชวนเนี่ยมาเจอกันแสงจันนวลชวนใจนวล เห็นปะ
ค่ะแสงจันนวล
ชวนใจข้า
ชวนใจ
นะ
แสงจันนวลชวนใจข้า
ทีนี้ที่แขวนวงเนี้ยเดือนเพ็ญแสงเย็นเห็น นราเขามีนอนหนูชัดเลยเพราะด้วย
ค่ะ เดือนเพ็ญ แสงเย็นเห็น อาราม
เนี่ยคือเวลาเราฟังเขาอะเราต้องเก็บบางอันที่แบบเฮ้ยมันได้ยินแล้วเพราะอะ
โอเคค่ะ
และที่เหลือก็เป็นส่วนของเราด้วย
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
จันเอ๋ย ได้ยินป่ะลูก จันเอ๋ยช่วยบอก
จันเอ๋ย
ช่วยบอก
จันเอ๋ยจันเอ๋ย
จันเอ๋ย
จันเอ๋ย
ช่วยบอก
จันเอ๋ยช่วยบอก
กองไฟสุมควายตามคอ คงยังไม่หมดดับดอก
จันเอ๋ยช่วยบอกจันจันเอ๋ยจันเอ๋ย
จันเอ๋ยแต่
จันเอ๋ย
ช่วยบอก
จันเอ๋ยจันเอ๋ย
สามขั้น
จันเอ๋ยช่วยบอก